ปีอุดรธานีโดยคุณจิ้นเจเจครับตอนนี้ต้องขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและบริหารงานอยู่รวมถึงสาสกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4โดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ด789คลองสวนครูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับตามต่อครับครึ่งทางครับยกที่3คู่แรกครับแม่ต้นยกนี่เปิดเกมชนวงในกันครับก่อนที่จะออกมาเล่นจังหวะวางแข้งยาวๆครับแข้งซ้ายหน้ามาเตะหลุดครับทิ้งตัวแล้วครับสมใจนึกเกือบไปครับออส
เอาละครับยก3ความมันความเร้าใจโอ้โหบิดมาบิดมา เกมเปิดตั้งแต่ช่วงปลายยกที่แล้วเอาละครับอาชีพหลักก้องไกลตอนนี้ติดในขึ้นคอตีได้ไหมมายังตีได้อยู่กรรมการจะปล่อยให้ตีนะครับถ้ามันใกล้เชือกแล้วตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
ว่ากันต่อกลางเวทีครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะสมใจนึกเหมือนชื่อหรือเปล่าไฟแดง โอ้โหนี่ครับประเภทสดห้าวด้วยกันทั้งคู่คุณติ๊บสังเกตดีๆนะการออกอาวุธทั้งคู่นี่ ไม่มีบังกันเลยครับประเภทห้าวเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่ครับ
มั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองครับแต่ว่าถ้ามั่นใจมากเกินไปไม่ดีแน่ครับอาวุธ muaythai มันอันตรายครับร่างกายคนมันต้านทานไม่ไหวอยู่แล้วครับต้องป้องกันด้วยเอาละครับในวัดความแข็งแกร่งครับนาทีนี้ต่างคนต่างไล่แขนต่างคนต่างหาจังหวะเสียบ
นี่แหละครับผู้เปิดหัวครับช่อง True for You ครับไม่ว่าจะเป็นมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีหรือมวยมันวันศุกร์โอ้โห มีหมัดมีศอกแล้วครับยัดเข่าเข้าไปตีมาฟันคืนเอาละครับเดี๋ยวเห็นคนแหกโค้งครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาคุณหมอเตรียมขยับขยับขยับครับก็อย่าลืมครับถ้าเกิดแผลแตกแอนตาซินครับจะมีสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวต้องดูคู่นี้มาเตะก้านคอศอกกับเข่าลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับ แอนตาซินครับท่านในห้างวินัยวิริยพุทธชงโอ้ยมายังครับมายังเลือด
โอ้ โอ้นี่ครับ ไม่สนใจครับเดินใส่เข้าไปครับต่างคนต่างบวกต่างคนต่างสับอยู่วงในครับก้องไกลเป็นฝ่ายเปิด ดันเข้ามุมตีได้ไหมแม่จังหวะตีเป็นของสมใจนึกครับไม่สนแล้วครับไม่แต่งตัวเลยครับตีอย่างเดียว
อย่าลุกไปไหนครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนโดยเด็ดขาดครับโอ้ยังไม่รู้ว่าจะจบลงแบบไหนครับอ้าวแทงคาไว้คาไว้กรรมการดึงมาสู้กันกลางเวทีอีก20 วิยก3ครับแข้งขวาไปหมัดสวนมาครับ
โอ้โหนี่ครับมากีฬาสดบันเทิงดีทูโฟยูช่อง 24 โอ้ก้องไกลเสียบสมใจนึกตี มาจังหวะสุดท้ายครับเป็นสมใจนึกครับมาหักล้มลงไปอยู่ข้างบนตอนนี้ปลายยก3ปลายยก3โอ้ยศ
อุ้ย
คุณรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดพร้อมด้วย GSV muaythai และสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อแล้วครับยกที่ 4 เปิดเกมเดินแล้วครับอัดฉีด 70,000 ครับสมใจนึก เอาละครับเชื่อว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางช่อง True4U หมายเลข 24 นี่กำลังลุ้นแหละครับให้สมใจนึกนี่ได้ทุกอย่างดังใจนึกครับออส
ต้องมาติดตามเลยครับนี่คือความมันที่ทุกท่านพิสูจน์ได้ครับโอ้ยมามีมาเอ้าฟันขึ้นไปมาใกล้ๆโอ้โหคู่นี้ยังเหนียวครับยังไม่เห็นแผลแตกครับ
อุ้ย เอา
โอ้โหแต่ว่าแหมจังหวะถนัดทันนีนี่มาหลายช็อตแล้วครับ ดูครับ โอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับ หนักแรงเดี๋ยวต้องดูโอ้ยซ้ายไปสมใจนึก ก้องไกลก้องไกล นี่ครับเอาใน สมใจนึก กรรมการแยกออกมาก่อนครับ
ว่าวงในครับทางด้านของก้องไกลนี่ดูดีแล้วครับอ่ะเดินต่อครับสมใจนึกทิ่มมาซ้ายวางแข้งซ้ายติดบัง ซ้ายที่หลุดครับโดนขวาสวนขึ้นมาครับแม่ก้องไกลจังหวะ2ดูวงในครับสมใจนึกพยายามจะขึ้นคอแต่ว่าก้องไกลขวางหน้าไว้ครับกรรมการดูแล้วว่าทำอะไรกันไม่ได้ดึงออกมาดีกว่า
โอ้โหตื่นเต้นเร้าใจครับไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับสมใจนึกยังบุกอยู่แม่เจอกำแพงแข้งเข่าขวางไม่อยู่ครับโอ้โห3คนบนเวทีที่ใช้แรงเยอะทั้งหมดเลยครับ
โอ้ยหลุดปุ๊บโดนเลย ว้า โอ้กระตุกลูกนี้สวยครับก้องไกลเดี๋ยวต้องดูครับว่ามีอย่าลืมครับมีรางวัลพิเศษอัดฉีดมาครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้พละกำลังเพิ่มเติมขึ้นมาสมใจนึก โอ้โหแต่ว่านี่ครับโอ้โหวันนี้ก้องไกลแก ละเอียดจริงๆครับคุณติ๊บ
เอาละครับเกมคู่นี้ครับแม่ยังเป็นไปได้ทั้งหมดแล้วครับ รูปเกมบนเวทีนี่ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าเหลี่ยมมวยทรงมวยตอนนี้นี่เหลื่อมไปทางด้านของก้องไกลครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าสมใจนึกจะไม่มีหนทางที่จะพลิกสถานการณ์ได้นะครับถ้ายังเดินแบบนี้ยังได้ลุ้นครับสายยาวๆไปเอ้าลุยเข้าไป
ว่าโอ้โหมีศอกด้วยครับอ้าวชิงขึ้นคอล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนตอนนี้ก้องไกลบอกขอตีหัวเข้าบ้านก่อนครับว่าแต่ว่าสมใจนึกแกเดินไม่หยุดเลยครับทรงเหมือนจิ๊กซอว์เหมือนกันเลยครับ
อ่ะนี่ครับอ่ะดูครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จตามมาหรือเปล่า หมัดแรงศอกแรงนะครับทั้งคู่เลยครับเดี๋ยวต้องดูครับ นี่ครับกำปั้นไปแล้ว แต่ว่า เอ้ย ว่าก็ยังหักไม่ลงครับ
พยายามจะใช้เหลี่ยมมาช่วยครับสมใจนึกแต่ว่าทางด้านของ แต่ว่ากว่าจะเข้าถึงจังหวะประชิดตัวครับโดนอาวุธยาวๆครับติดเบรกไว้
ไปสนแล้วก็คู่เอกครับสายลมบอยสงขลาครับเจอกับพฤหัสเล็กเซียนด้วงล่อนพิบูลครับมวยเริ่มชก 5 โมงเย็นชมฟรีนะครับศึกนัดใหญ่ครับศึกอบจ.พัทลุงเทศบาลตำบลปรางหมู่ในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมนี้ครับ
บนเวทีครับยกสุดท้ายครับ ทางเลือกของสมใจนึกครับแม่ ดูแล้วครับ หมัดแล้วครับอาวุธนะครับได้ไหมซ้ายแม่ทางด้านของก้องไกลก็ชกอย่างที่ออสบอกแล้วครับตีหัวเข้าบ้านครับ
ตอนนี้ใช้จังหวะฝีมือครับไม่อยากจะอยู่ใกล้ๆครับเพราะว่ามีสิทธิ์ว่าโดนหมัดได้ครับตอนนี้อัดฉีดมาก้อนโตเลยนะครับให้สมใจนึกขั้นต่ำตอนนี้ 400,000 เข้าไปแล้วครับอ่ะโดนไม่โดนครับอาวุธหนักมาไหมครับมาแต่โนเนียโนเนียแบบนี้นี่กินก้องไกลยากหน่อยครับ
ต้นน้ำอีกประมาณ2 นาที นี่ครับกำปั้นมาแต่ว่าโอ้โหก้องไกลมาไกลตัวปุ๊บแกรวบไว้รวบไว้อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับเวลาอีกเกือบ2 นาที กับอาชีพ 400,000 บาทมาชั่วโมงนี้นี่2นามาประมาณนาทีครึ่งแล้วคุณติ๊บนาทีครึ่ง นี่ครับ400,000 บาทไหวไหม
ได้ไม่ได้ครับแต่ว่าดูจากวิธีการชกก็ค่อนข้างที่จะลำบากใจครับทางด้านของสมใจนึกครับเพราะว่าก้องไกลนี่ดูครับสบายใจแล้วครับคุมแล้วก็เก็บกันอาวุธได้หมดแล้วครับจังหวะใกล้ๆอย่างนี้ก็กอดไว้ก่อนแล้วครับเผาเวลาทิ้งครับ
โอ้โหแค่คู่แรกเปิดหัวครับ ไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วนะครับนี่คือความมันที่ทุกท่านต้องติดตามเลยนะครับทุกวันพฤหัสบดีครับเราเจอกันที่วิกแอร์ราชดำเนินครับ เวลาสวยๆแบบนี้ครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ดูอาวุธของสมใจนึกก็เริ่มจะเบาลงไปครับ
นี่ครับมา น้ำเงินบอกว่าสงบศึกขอสงบศึกก่อนครับแต่ว่าสมใจนึกไฟแดงบอกว่ามาอีกนิดนึงนะเกือบนาที ก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้ายสมใจนึก 400,000 400,000 โอ้โหแต่ว่า ก็ พยายามยัง ก็จะปิดเกมแล้วนะคุณติ๊บนะ
ก็ดูครับดูจากตรงนี้ครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะครับสำหรับทางด้านของก้องไกลครับเพราะว่าสมใจนึกเองก็ยอมรับผลแล้วครับ พยายามมาอย่างเต็มที่แล้วครับ4 ยกครึ่ง4 ยกเกือบ5 ยกแล้วครับเหลืออีก30 วินาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ ก็ต้องชื่นชมทั้ง2คนครับทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่ว่าเกมวันนี้ครับแหมมันไปเข้าทางทางด้านของก้องไกลครับทำให้เขาเนี่ยควบคุมทุกอย่างไว้ได้อย่างที่เห็นบนเวทีครับ
ก็ต้องปรบมือให้น้องๆทั้งคู่ครับ กางเกงสีแดงนี่ลูกหลานจากลำพูนนะครับส่วนน้ำเงินนี่กาญจนบุรีครับ เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่ห้ามพลาดเลยครับ ยอดเพชรงามรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับหรือปรเมศสจิตพัฒนาครับวันนี้เจอกับเสือพยัคฆ์สจโอเล่ยโสธรครับคู่ปรับเก่านะครับยอดเพชรงาม เคยเฉือนชนะมานิดเดียวครับครบ5ยกนี่มองไม่ออกครับวันนี้ได้แก้มือแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับผู้เปิดหัวในศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินครับ
กรรมการชนินก็เดินไป รวบรวมใบให้คะแนนเลยครับ แล้วก็หันไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับก้องไกลวิสุทธิ์รังสีอะคาเดมี่ครับวันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับเอาชนะคะแนน